เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA M-SLAZ นะครับผม คันนี้ปี 2018.19 นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ULTIMATE นะ สีสวยๆเลยนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆเท่ๆเลยนะ สีหายากนะฮะคันนี้นะ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับผม เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม มีเกียร์โยงมาให้ด้วยนะ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะฮะ มีการหม้อน้ำแต่งมาให้ด้วยนะครับผมนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับผมร่องยังลึกๆอยู่เลยนะฮะ ใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ ขับขี่ดีนะครับคันนี้นะ เครื่องฝั่งนี้นะครับ สวยใสสะอาดมากนะฮะ ไม่เคยแกะเลยเครื่องแห้งๆเลยนะครับผม รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะฮะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะฮะ มี rack หลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกันดีดมาให้นะฮะ พร้อมเดินทางเลยนะครับคันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์ที่ 57,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผม เครื่องนิ่งๆ เงียบๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 29,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย